สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับตอน สายๆนะครับวันนี้เป็นหน้าที่ของ พี่ เรือเบานะครับเรือไม้ครับดึงโป๊ะ สินค้าจำนวน3โป๊ะนะครับหนักๆเอ้ยโทษ เบาๆครับสินค้าโป๊ะเบาครับมารับสินค้านะครับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ นี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับโป๊ะนี้ผมเคยถ่ายได้เป็นโป๊ะหนักอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เป็นโป๊ะหนักที่เป็นเรือหนัก4พวงวิ่งไปนะครับ ที่มารับของนะครับผม นะครับ เป็นโป๊ะนะครับเป็นโป๊ะเบานะครับมารับสินค้านะครับไม่แน่ใจว่า มารับ ข้าวสารหรือว่าน้ำตาลนะครับแต่เป็นจำนวนทั้งหมด4โป๊ะหนักๆเลยนะครับ แล้วมาจากไหนละ มี ไอ้คนหนึ่งอะที่เคยผู้หญิงที่เคยอยู่กับเรา เขาออกไปแล้วเหรอ เขา มาเราก็มาแทน ได้ปะ น่าจะเป็นถ้าเดาไม่ผิดนะครับสำหรับโป๊ะนี้น่าจะมาเอา ไม่ข้าวสารก็ น่าจะเป็นข้าวสารเพราะ คงไม่มีน้ำตาลแล้วนะครับถ้ามาโซนนี้น่าจะเป็นข้าวสารมากกว่านะครับสำหรับโป๊ะนี้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากช่อง เรือโยงเจ้าพระยาไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ